สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะมาดูเกมลดราคาของ Nintendo eShop Zone ยู เอส กันนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เกมที่ลดราคาอยู่นะครับ อ่ะ Devil May Cry ยังเหลืออีก หก วันนะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ถ้าใครเป็นแฟนเกมของ Devil May Cry นะฮะ ภาค หนึ่ง สอง สาม ลดราคานะครับ แล้วก็ Resident Evil ลดทุกภาคเลยนะครับ เหลืออีก หก วันเช่นเดียวกันของ Capcom นะครับ I Layer of Fear Legacy นะครับ เหลืออีก ห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดเก้าเก้า นะครับ เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญนะ เดินไปดูห้องพิพิธภัณฑ์รูปอะไรหรือเปล่าสักอย่างนะฮะ อ่ะ Gear Club ทู นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมรถแข่งนะครับ แต่งรถได้นะครับ เป็นรถที่สมจริงสมจังหน่อยภาพสวยนะฮะ ก็ลองมาหาดูเกมนี้นะฮะ เป็นภาคที่สองนะครับ เกมนี้มีลูกเล่นเยอะกว่าภาคแรกนะครับ Isolation เกมสยองขวัญเหมือนกันนะครับ เหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ เราจะต้องอยู่บนยานอวกาศนะครับ หนีการไล่ล่าของเอเลี่ยนนะครับ Resident Evil Remake นี่ก็ลดราคาผมซื้อไปแล้วนะ ราคามันจะไม่แจ้งมานะ Steam World Dig เกมนี้สนุกนะ เหลืออีกเก้าวันนะครับ เกมนี้สนุก เกมขุดเหมืองนะครับ ขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ Civilization นะครับ เกมนี้ลดราคาถูกที่สุดเท่าที่เห็นมาแล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหลือ แปดจุดเก้าเก้า เป็นเกม อ่า Turn Based สร้างเมืองอะไรประมาณนี้ วางแผนนะครับ Zombie Army Trilogy นะครับ เกมนี้เป็นเกมเดินยิงนะครับ บุคคลที่สามนะฮะ ยิงซอมบี้น่าจะได้ทั้งสามภาคเลยนะครับ Resident Evil Revelation สอง เกมนี้ถูกจริงแต่ความจุเยอะมากนะครับ นี่ Resident Evil Revelation หนึ่ง นะครับ เกมนี้อยู่บนเรือ Queen Zenobia นะครับ จิลกับคิดนะครับ วาย เอส นะครับ เหลืออีกสามวันนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ MotoGP สิบแปด นะครับ ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกห้าชั่วโมงนะครับ เหลือ สองจุดเก้าเก้า Resident Evil หก Steam World Dig ทู เกมนี้ขุดเหมืองเหมือนกันนะครับ เป็นเกมภาคที่สองนะครับ เราจะเล่นเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะ มีอะไรให้ทำมากกว่าภาคแรกเยอะเลยนะฮะ Blair Witch เกมนี้ก็เป็นเกมสยองขวัญนะครับ ห้าจุด เหลืออีกห้าชั่วโมงใช่ไหมอ่ะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ SteamWorld Heist เกมนี้เป็นเกม Turn Based นะครับ สนุกมากจริงเกมนี้ ดี แอล ซี มาครบนะฮะ เกมนี้ซื้อไปรับรองคุ้มแน่นอน ถ้าใครเป็น ชื่นชอบเกมแนว Turn Based นะครับ เป็นตำรวจอวกาศกับสลัดอวกาศ เอ็กคอม สอง เกมนี้คุ้มแน่นอน เกมวางแผน รบนะครับ ป้องกันโลกพิทักษ์โลกนะฮะ จากเอเลี่ยนนะครับ มาบุกโลกนะครับ เกมนี้ ตกแต่ง ตัวละครปืน อัปเกรดอาวุธ ได้นะครับ เกมนี้ผมซื้อไปแล้วนะ ตอนนี้ลดถูกที่สุดเท่าที่ ลดมานะฮะ ถูกกว่าตอนที่ผมซื้อมาอีกนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเกม เอ็กคอม สอง นะฮะ เกมดีนะครับ มาต่อกันที่ BioShock นะฮะ เหลืออีก สิบเอ็ด วัน ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดทั้งหมด สาม ภาคเลย แล้วก็ภาคมัดรวมก็ลดราคานะครับ Overcooked ทู นะฮะ เพิ่งมาใหม่นะครับ ลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบสี่ วัน นะครับ ลด แปดจุดสี่เก้า ยู เอส นะครับ เกมนี้เป็นเกม เล่นกัน กับครอบครัวแล้วก็สามารถออนไลน์ได้นะ ภาคสองอะ แต่ภาคแรกออนไลน์ไม่ได้นะครับ มา มาดูกันต่อนะครับ Lumo เหลืออีกสามวันนะครับ เกม puzzle นะครับ Resident Evil Zero เหลือ สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ เหลืออีกหกวันนะครับ นี่เกมนี้ของ Square Enix นะครับ Neo The World Ends With You นะครับ เกมนี้เคยลงให้กับ เครื่อง เอ็น ดี เอส นะครับ นะ ใครชื่นชอบก็เป็นแฟนเกมก็ลดราคานะ เหลืออีกสิบห้าวัน ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ The Outer World นะครับ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า นะครับ เกมสำรวจโลก นะครับ ผจญภัย shooter shooting นะครับ Adventure นะ Moving Out ก็ลดราคานะฮะ เหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดสี่เก้า ยู เอส นะครับ Onimusha Warlord เหลือ หก วันนะครับ จะหมดเขตแล้วนะฮะ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส God War เกมวางแผน Turn Based นะครับ เหลืออีกสามวัน เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Brico เกม ยิงบุคคลที่หนึ่งนะฮะ ถ้าใครชอบเกมยิง บุคคลที่หนึ่งทลายแก๊ง โจรนะครับ เหลืออีกเก้าวัน เจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ BioShock นี่ก็ลดราคา Dragon Ball Xenoverse ทู นะครับ ที่ผม เล่นไปนะฮะ ลดราคานะครับ ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะ แต่เกมนี้สนุกจริงๆนะครับ สามารถสร้างตัวละครของตัวเองได้นะฮะ แล้วก็ สามารถ เล่นออฟไลน์และออนไลน์ได้ สามารถนำเอาตัวละครหลักๆมาต่อสู้กันแบบที่ผม นั่นไปนะครับ ได้เล่นเกมไปให้ดูในคลิปนะครับ ใช้ความจุประมาณ แปดจุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ เล่นออนไลน์ได้ทั้งหมด หก คน เล่น ออฟไลน์ได้ทั้งหมด หก คนเช่นเดียวกันกับเพื่อนนะครับ เกมนี้ Fighting Action นะครับ แอล เอ เนี่ย เหลือ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ เกม Open World Shooting Action เอ็น บี เอ ทู เค Playground สอง นะครับ เกมนี้เกมบาสผมรีวิวไปแล้วนะฮะ เกมนี้สนุกจริงๆนะครับ มีท่าสูตร ท่ากระโดดชุดบาส ดัง อะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เล่นกันสอง คนนะครับ เป็น สองคนในหนึ่งทีม Overcooked ภาคแรกนะครับ เกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนฝูงได้นะครับ แต่ลูกเล่นจะน้อยกว่าภาคแรกนะครับ แล้วก็ออนไลน์ไม่ได้นะครับ เกมนี้จะลดราคาถูกหน่อยเหลือ สี่จุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ โยมาวาริเหลืออีกสามวันนะครับ เกม ผีๆนะฮะ Crysis Remaster นะครับ เกมนี้ลดเหลือ สิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบแปด วันนะครับ The Coma สอง The Coma หนึ่ง ก็เหลืออีก เก้า วันนะครับ ยังอยู่นะฮะ Borderlands Game of the Year ลด ราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Rayman Legends นะครับ ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ง เพิ่งมานะฮะ เกมนี้ เหลืออีก สิบสาม วันนะครับ ลดราคา เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ อ่า มีอีกหลากหลายเกมนะครับ ที่ ให้คุณได้เลือกเล่นนะครับ Toby The Secret Mine นะครับ เกมนี้ออกแนวเป็น เกมของคล้ายๆกับ Limbo Inside อะไรประมาณนี้ น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งจบนะครับ เกมนี้จะสั้นไปนิดนึงแต่ลดราคาถูกมากเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ ราคาถูกจริงๆนะฮะ ไม่ถึงร้อยด้วยนะครับ เบนเทน นะครับ ลดราคา ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนชอบ เหลืออีกเจ็ดวันนะฮะ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส เบนเทน นี่เขาจะเป็นเกมแปลงร่างใช่ไหม ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เกมเบนเทน แล้วก็มีอีกหลากหลายเกมนะครับที่ ลดราคานะฮะ กดเข้าไปดูด้านล่างได้เรื่อยๆนะ Alex Kidd นะครับเกมนี้ก็ลดราคาอีกสองวันเท่านั้นนะครับ เหลือ สิบสามจุดเก้าเก้า เป็นเกม ผจญภัยนะครับคล้ายๆกับ Mario สาม นะถ้าใครเคยเล่น Mario สาม The Escapist ทู นะครับเกมนี้ลดราคาเหลือ สี่จุดเก้าเก้า นะครับเป็นเกมปล้นแหกคุก นะครับมีคุก หลายรูปแบบเลยทั้งอวกาศทั้งคุกปัจจุบันทั้งคุก อ่าหลากหลายนะครับให้เล่นนะครับเป็นเกม of the Year ด้วยนะฮะ Layer of Fear สอง เหลือ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า นะครับเหลืออีกห้าชั่วโมงเท่านั้นนะครับเกมเป็นเกมภาคต่อ ของภาคแรกที่ด้านบนลดราคาไปราคาถูกๆครับ Dead Sea of Logos นะครับเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซลดานะฮะ เจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับเหลืออีกเก้าวันนะครับเกมนี้ ถ้าใครชื่นชอบ แนว Zelda Breath of the Wild นะครับเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจอาจจะสู้เกม Zelda ไม่ได้นะครับก็ ทดแทนกันได้นะ ทู เค Battleground นะครับเกมมวยปั้มนะครับ ออกแนวย่อส่วนนะครับถ้าใครอยากได้เกมมวยปั้มนะฮะสนุกสนุกนะครับ อีกสิบเอ็ดวันนะครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Yooka-Laylee เหลือ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Fallen Legend นะครับเกม Turn Based นะครับอัศวินนะครับ เหลือสามวันเท่านั้นนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับถ้าใครชื่นชอบ อัศวิน ยุค เก่าๆนะฮะใช้เวทมนต์ใช้คาถา ใช้พลังการต่อสู้แบบ Turn Based นะครับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะเกมนี้มีให้เลือกเล่นนะครับ เกมนี้แนะนำเลยนะฮะ Child of Light นะครับเกมนี้เป็นเกม แนว อาร์ พี จี Turn Based นะครับสามารถ ผจญภัยไปกับลูกไฟนะครับแล้วก็ อัปเกรด skill อะไรต่างๆได้นะครับ เกมนี้ลดราคาแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะ แต่เกมนี้น่าเล่นเป็นเกมภาพสีน้ำมันสวยมากภาพ ขอบอกเลยนะฮะ เกมนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูเกมนี้นะครับ เพราะผมซื้อไปแล้ว ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ เป็นเกมที่ดีนะฮะ Worm Lumber เกมหนอนนะครับ เหลือ เจ็ดจุดสี่เก้า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบสี่ วันเท่านั้นนะครับ เป็นเกมหนอนนะครับ เป็นรูปแบบสามมิตินะฮะ แล้วก็อีกหลากหลายเกมเลยนะครับ ที่ลดราคา ให้ทุกท่านได้เลือกหากันนะครับ Starlink Battle for Atlas นะครับ เกมนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือ สิบสาม วัน สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ เกมนี้เป็นเกม Exclusive ลงให้กับ Nintendo Switch นะครับ ก็ลงให้หลายเครื่องแต่ว่ามันจะมีตัวไอ้ Star Fox ใช่ไหม ตัวหมาป่าของเขานะฮะ ถ้าเป็นชุด bundle นะ จะได้ตัวนั้นมาด้วย ซอย เกมนี้เป็นเกมเอาหุ่นไดโนเสาร์นะครับ มาต่อสู้กันนะครับ เหลือเจ็ดวันนะครับ เกมนี้ ถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนนะครับ ก็หามาเล่นได้นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Adventure Time นะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเจ็ดวันเท่านั้น ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ ลดราคาถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนของ Cartoon Network นะครับ ก็ลองหามาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกมากมายหลากหลายเกม Jumanji นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเจ็ดวัน ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ เป็นเกมผจญภัย แอคชั่นผจญภัย The Survivors List เป็นเกมที่อ่าเอาตัวรอดบนเกาะนะครับ เราก็ต้องสร้างอาณาจักรของเรานะฮะ น่าเล่นเหมือนกันนะเกมนั้น ผมว่าจะซื้ออยู่ Roman Rumble เกมนี้ก็สนุกนะ คล้ายๆกับ มาริโอ แต่จะออกเป็นธีมของยุคโรมันนะครับ Overpass นะครับ เกมรถมอเตอร์คอร์สคันใหญ่ใช่ไหมรถอะไรเขาเรียก โฟร์ wheel ใช่ไหม สี่คูณสี่ ขี่ไปตามทางในป่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ นี่ไง Starlink Deluxe Edition ตัวนี้จะได้ ดี แอล ซี ของ Nintendo Switch นะครับ โดยเฉพาะเลย เกมนี้ก็เป็นเกมผีอีกหนึ่งเกมนะฮะ Cat of Carrot Ninja เกมนี้เล่นได้สองคนนะครับ เกมภาพสวยน่ารักนะครับ บุกด่าน กระต่ายกับแมว ใช่ไหม และมีอีกหลากหลายเกมให้ท่านได้เลือกเล่นนะครับ Dynamite Fishing ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ มาดูกันอีกว่ามีอะไรลดราคาอีกไหมที่น่าสนใจนะครับ Fight of God เกม อ่ามนุษย์สู้กับเทพเจ้านะครับ เป็นเกมคล้ายๆ Street Fighter นะ เกมนี้ ลดอีก สิบห้า วันนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ยู เอส นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Fighting ต่อสู้กันนะครับ Solitaire ก็มีนะฮะ เกมไพ่ ไอ เอท ก็ลดราคานะครับ เหลือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า เหลือ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ Atomic Octobic เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ลดราคา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้า วันนะครับ สิบสามจุดสี่เก้า ยู เอส นะครับ เกมนี้เป็นเกมภาคต่อนะครับของเกมนี้นะ สนุกมากเลยทีเดียวเกมนี้ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อภาคนี้เลยนะ Pop Box ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมเป็ดเรียงสีใช่ไหมเนี่ยโยคะเกมนี้นะครับ Master เป็นเกมออกกำลังกายนะครับ ต้องใช้ไอตัว motion ของจอยนะครับ มาเล่นตามท่าของเขานะฮะ ถ้าใครอยากออกกำลังกายก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเก้า วันนะ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ เกมนี้ คล้ายๆ Ring Fit ใช่ไหม ประมาณนั้น คล้ายๆเกมเต้นนะครับ Story of Gladiator นะครับ เป็นเกมอัศวินโรมันนะครับ ลงไปสู้นะในด่านนะครับ นี่ Shield of Child of Light Valiant Heart นะครับ ได้สองเกมเลยนะครับ เหลืออีก สิบสาม วันนะครับ เจ็ดจุดสี่เก้า ซื้ออันนี้จะคุ้มกว่านะ กริป เกมรถแข่งนะครับ ออกแนวยานอวกาศนิดนึงนะ สิบสอง วันนะครับ เกมนี้ Transformer Battleground นะครับ ใครชื่นชอบ Transformer ก็เป็นแฟนเกมนะฮะ เหลือเจ็ดวันนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Ultraman นะครับ Override ทู นะฮะ นั่นก็เป็นเกมที่ลดราคา ให้ท่านได้เลือกชมกันนะครับ มีหลากหลายเกมทีเดียวนะฮะ ให้คุณได้จับจ่าย Rush Rally ทรี นะครับ เกม อ่า เกี่ยวกับแข่งรถในป่าใช่ไหม เหลือ สิบสี่ วันนะครับ ห้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ อ่า นั่นก็เป็นเกมลดราคาต่างๆนะครับ ที่มีมาให้คุณได้เลือกหากันนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูเกมขายดี ประจำรอบนี้ก่อนนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็น Mario Party Superstar นะครับ Unravel ทู อันดับสอง Metroid Dread อันดับสาม Animal Crossing New Horizon อันดับสี่ รู้สึกว่าจะมีการอัปเดตมาแล้วด้วยเมื่อวานนี้นะฮะ มีการอัปเดตแพทใหม่ใช้อีกประมาณ สามจุดสี่ กิกะไบต์ ผมอัปเดตไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง Minecraft อันดับห้า Super Smash Bros Ultimate อันดับหกนะครับ Stardew Valley อันดับเจ็ด Mario Kart แปด Deluxe อันดับแปด Among Us อันดับเก้านะครับ Plants versus. Zombies อันดับสิบนะฮะ Lego Harry Potter อันดับสิบเอ็ด Monopoly เกมกระดานนะครับ อันดับสิบสอง Hop อันดับสิบสี่ Scroll อันดับสิบสี่ อันดับสิบสามก็ Hop นะครับ ขออภัย อันดับสิบห้า Scout อะไรนะ Lip Gim ใช่ไหม อันดับสิบห้า The Night Lint Man อันดับสิบหกภาคแรกนะฮะ อันดับสิบเจ็ด Diablo Resurrected นะครับ อันดับสิบแปด Diablo แบบที่ไม่มี ดี แอล ซี นะอันเนี้ย อันที่สิบเจ็ดจะมี ดี แอล ซี นะ Amnesia Collection อันดับสิบเก้า Dying Light อันดับยี่สิบ Moonlight อันดับยี่สิบเอ็ด Bahamas อันดับยี่สิบสอง Zelda Breath of the Wild อันดับยี่สิบสาม Devil May Cry นะครับ อันดับยี่สิบสี่นะฮะ The Black Box อันดับยี่สิบห้า Unpacking อันดับยี่สิบหก เกมมาใหม่ใช่ไหมเกมเนี้ยขึ้นมาอันดับเลยนะฮะ Outlast ภาคแรกนะครับ อันดับยี่สิบเจ็ด Assassin's Creed อันดับยี่สิบแปด ภาคสี่นะครับ อันนี้ Hollow Knight อันดับยี่สิบเก้า และ Dead by Daylight อันดับที่สามสิบนะครับ ที่ขายดีนะครับ อ่า รวมๆแล้วเกมน่าเล่นก็ยังมีอีกเยอะนะครับ อ่า Just Dance ก็มาใหม่นะ Popeye ก็มาใหม่นะครับ มีเกมอะไรมาใหม่บ้าง World War Z ก็มาใหม่นะครับ โอ้มีหลากหลายเกมเลยนะฮะ ที่เข้ามาใหม่นะครับ และเกมเด่น ในการลดราคารอบนี้ก็จะมี The Child of Light นะครับ แล้วก็ Dragon Ball Xenoverse สอง นะครับ ที่ลดราคาน่าสนใจนะครับ Resident Evil ก็ยังน่าสนใจอยู่ Devil May Cry ด้วยเช่นกันนะครับ อ่า เอ็กคอม นะครับ Zombie Army Trilogy นะครับ เกมนี้ที่เด่นๆเลยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel เลยฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ